ตรงที่เราเข้ามาเมื่อคืนทุกคน เป็นดิน ลูกรัง
Now you can make video from this place. You know, yesterday we were scared.
<laughs> เมื่อคืนจุกลัวพี่โจบอก เมื่อคืนยานก็เป็นตะยานอีหลีหลายย่านเมื่อคืนน่ะทุกคนเราไม่รู้ว่าเรา จะมาเจออะไร
Yeah, I'll bring you.
แต่ฝรั่งเขาเป็นอย่างนี้กันเนาะทุกคนแบบคันเป็นบ้านเฮาทางแบบนี้แบบ เสร็จมาเจอแหล่งท่องเที่ยวมาเจอร้านใหญ่ๆยังเป็นไปไม่ได้ไงนี่เขากำลังจะทำจุดจอดรถแคมปิ้งเหมือนกันนะตรงนี้เนี่ยจุดเบิงเรา
It's the future, you know.
เขากำลังทำ
For a little bit electric.
เออจริง ๆ มันเป็นอะไรที่ทำเงินได้ดีมากทุก คนเพราะว่า
It's like 1,200 baht
โอ้
for parking car, you know.
เออ 1,200 เมื่อ yes last night we pay 1,200
Yeah, give me a little bit discount, you know, 25 euro, normally 30 euro.
อ๋อเขาลดราคาให้พี่โจเพราะว่าเรามาถึงดึกแล้ว because we come late นะ
Give me ฝรั่ง price.
<laughs> เขาลดให้ทุกคนจริงๆ ราคามันคือที่จอดเมื่อคืนนี้น่ะ30ยูโร เป็นเท่าไหร่30ยูโรก็น่าจะ 1,200
Because I good looking.
คิดว่านะ เขาก็เลยลดให้พี่โจเหลือ1,000เพราะเมื่อคืนเรามาถึงมันดึกแล้วนะทุกคน โอ้ย ทุกคนค่ะ สะเทือนซานค่ะ กินกาแฟไปน้ำ
Always ฝรั่ง price.
โอ้ยสะเทือนซานถึงตับเลยค่ะ <laughs> มันเป็นหลุมเป็นบ่อ โอ้
Yeah.
โอ้ honey
Now we will be next place. Are they growing the palms?
เสาไฟจะล้มแล้วทุกคน ลมพัดนะนี่จู วา
It's like Pisa in Italy.
เอ็นหอเอ็นพิซซ่าอิตาลีนะ ทุกคนตอนนี้น่ะเชอร์รี่ป่าที่มันขึ้นอยู่ตามไอ้เชอร์รี่ป่าวะสันแบล็คเบอร์รี่ป่านี่ทุกคนเห็นบ่นี่
Napoli.
ที่มันขึ้นอยู่ตามข้างทางมันเริ่มสุกทุกคนมันเป็นสีดำแบบทั้งต้นเลยทุกคนจุอยากเก็บมาก แต่พี่โจบอกว่าข้างทางเก็บไม่ได้มันสกปรกเราบอกว่าควันรถอะไรฝุ่นเฟินมันอร่อยมากนะจูจะบอกให้ มันแสบหลายทุกคนแถวนี้เขาทำไร่ข้าวโพดกันนะคะเขาปลูกข้าวโพดนี่ค่ะ เนี่ยเขาทำไร่ข้าวโพดกันทั้งนั้นเลยนะนี่ นี่ ดู
Oh, this is what you see these lines here.
อันนี้ชันมากนะคะ ทุกคนดู
This is what the camper van hate this.
ดู ชันมากนะนี่เบิงเด้อเบิงเด้อโอ้ยดูทุกคนถ้ามีรถสวนเลนมาก็น่าจะได้อยู่หรอก
Camper van hate this thing because you hit a little bit.
อึ๊บข้างล่างก็เป็นถนนอึ๊บดูทุกคนโคตรจะชันเลยค่ะดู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 
Ah, like carousel.
<laughs> ตอนนี้เรากำลังเดินทางกลับไปที่มอนเตเนโกรนะคะ ทุกคนเราน่าจะไปถึงตอนกลางคืนค่ะ ทุกคนค่ะ ตอนนี้ก็เรายังอยู่แอลเบเนียนะคะ ทุกคน ชื่อเมืองดูเลตนะคะทุกคน พี่โจบอกว่าตอนพี่โจเป็นเด็กทุกคนพี่โจเรียนหนังสือ แอลเบเนียเป็นประเทศที่ ยากจนมากตอนที่เราเรียนหนังสือเด้อ ทีนี้นะเราบอกว่าทุกวันนี้นะประเทศเขาแบบพัฒนามากหญ้าสีเหลืองมันแห้งทุกคน มันร้อนนะทุกคนค่ะตอนนี้นะอากาศ ร้อนมากเลยนะ
Yeah, it's kite
ไหนอ๋อ yes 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 นี่ทุกคนเรามาถึงแล้วนะ พี่โจตอนแรกจูนึกว่าเราจะกำลังขับรถไปมอนเตเนโกร แต่ว่าไม่ใช่ทุกคนค่ะ เรายังอยู่แอลเบเนียนะ พี่โจจะมาดูเขาเล่น kite นี่นะ มีคนบอกพี่โจว่าให้มาหาตรงนี้นะคะ ทุกคนนางก็เลยปักหมุดมา
Fishing like kite. Left, you're right. Yeah.
เหมือนที่มอนเตเนโกรเลยค่ะทุกคน ก็นี่นะ โอ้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 
They were four-wheel drive. But this is actually better than Montenegro because it's flat.
แต่พี่โจว่าต้องระวังนะ กลัวรถติดหล่มทรายทุกคนเพราะว่ารถพี่โจน่ะ เคยติดหล่มทรายมาแล้ว ต้องเอารถคันอื่นมาดึงขึ้นเพราะรถเรา
It's amazing place.
หนัก ทุกคนแต่ว่าข้อเสียนะทุกคนขยะเยอะมาก ทุกคนค่ะที่นี่น่ะ แบบ ที่มอง ขาวๆเนี่ยคือว่าขยะทั้งนั้นเลยนะทุกคนเบิ่งว่า คนมาเที่ยวก็ทิ้งขยะเลย เขาไม่มีการจัดการเรื่องขยะนะทุกคนเบิ่งว่า มันก็จะลงทะเลนะนี่ แบบนี้ ดู เด็กน้อยไม่ใส่หมวกกันน็อกขับรถมอไซค์
From Munich.
ไหนๆเราก็มาถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปหาอะไรดื่มสักหน่อยนะคะ ทุกคนค่ะ รถคันนั้นเขาติดหล่มทุกคนน่ะนะ เอ้ยรถพี่โจเราก็เคยติดหล่มเด้อเราบอกรถเราติดหล่มมากกว่ารถคันนั้นอีกทุกคน เดี๋ยวเราจะลงไปแล้วค่ะ <laughs> ทุกคนค่ะ จะนึกว่าเราจะลงไปดื่มข้างล่างทุกคน พี่โจว่าบอแพงฉันสิกินได้รถ <laughs> ทุกคนเจ้าอยากหัวมึงหันจุกกะยางลงไปเหรอเด้จุกกะยืนรอ พี่โจคือบ่ลงมาจุเลยขึ้นมาตามแล้วนั่งเทโคกเสยวะ โอ้ยตาย เนี่ย ทุกคนค่ะ เห็นบ่ <laughs> ทุกคนเขาก็มีเวประหยัดของเขา อย่าว่ากันเด้อ <laughs> ยามใส่เงินก็ใส่อยู่ยามประหยัดก็ประหยัดอยู่ทุกคนค่ะ แต่ว่าจูอยากหัวพญายโจสรุปไม่ได้ลงไปนะทุกคน จูสิลงไปอยู่บ่นอมันห่อนเด้ ทุกคนค่ะไปค่ะ เดี๋ยวจูลงไปถ่ายให้เบิ่งจักหน่อยเนาะที่แรกจูว่าจูสิบ่ลงไปล่ะเด้ เดินมาแล้วมาหอดหม่องมันแล้ว ลงไปถ่ายให้ ทุกคนดูสักนิดนึงนะคะว่าหาดตรงนี้มันเป็นยังไงเนาะ โอ้ยลมเย็นจังเลยค่ะ ทุกคนข้างในนี่เหมือนมันเป็นโซนบาร์นะคะ นี่ เขาก็จะมีมุมให้ เตียงผ้าใบทุกคนค่ะเป็นมุมเตียงผ้าใบ ก็ นอนเล่น บนเตียงผ้าใบได้ พี่โจ เห็นไหมคะนี่ อุ้ยบรรยากาศดีจังเลยค่ะ เดี๋ยวเราลองเดินไปดูข้างหลังนะคะทุกคนว่าเป็นยังไง นี่ อีกมุมหนึ่งก็ขับรถเข้ามาจอดแล้วก็เล่นน้ำได้ทุกคนค่ะเขากสิมากับลูกกับเต้าเขามากับครอบครัวเขานะคะทุกคนเขาก็จอดรถแบบริมทะเลเลยอย่างนี้น่ะ เห็นไหมคะเขาก็พาลูกอะไรเล่นน้ำไป โอ้ สวยอยู่ค่ะทุกคนแต่ว่าอย่างที่จูบอก จูแค่ไม่ชอบว่ามันมีขยะเยอะค่ะทุกคนบ่มีไผเก็บเขาไม่เอา ถังขยะมาตั้งไว้ให้พร้อมแต่ว่าร้านนี้เขาก็ตั้งถังขยะไว้ให้อยู่เดะนี่ แล้วก็รถคันนั้นที่ติดหล่ม แล้วก็รถพี่โจจอดตรงนี้ ออกมาแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้เราก็ เดินทางต่อไปมอนเตเนโกรแล้วค่ะตอนนี้ เพราะว่าพี่โจไปดูแล้วมันไม่ค่อยมีใครเล่นไคต์นะทุกคน จริงๆมันก็มีลมแหละ แต่คนไม่ค่อยมาเล่นไคต์หน้าหาดมันก็โอเคอยู่ทุกคนแต่ว่ามันไม่ค่อยสะอาด เหมือนคนที่เขามาเล่นไคต์ส่วนใหญ่เขาจะเป็นนักท่องเที่ยวนะทุกคน เขาน่าจะอยากไปที่ที่มันแบบโอเคกว่านี้มั้ง ไม่รู้นะจุเดาเอาทุกคนพี่โจแล้วก็เดาว่าน่าสิเป็นเวนั่นเหมือนกันนะทุกคน ทุกคนดูนะ จูจะบอกว่าแอลเบเนียน่ะเป็นประเทศที่ขยะเยอะจริงๆทุกคนค่ะ เหมือนเขาจัดการเรื่องขยะไม่ค่อยได้นะทุกคนถังขยะมีแต่เหมือนก็บ่มีคนมาเก็บ หรือเก็บอยู่กับมันก็ยังเนี่ยค่ะ มันก็ยังเก็บไปไม่หมดนะทุกคนไอ้ที่มันกองอยู่ข้างนอกมันก็ยังกองอยู่ จริงๆประเทศนี้เขาสวยมากนะคะทุกคนมันทำให้จูรู้สึกเลยอะทุกคนว่า เราจะทำถ้าเราอยากทำให้ประเทศเรามันดูดีมันสวยงามนะทุกคน แบบคนในประเทศต้องร่วมด้วยช่วยกันนะทุกคนค่ะ พอมาเห็นแบบนี้แล้วจูรู้สึกเลยนะว่าเราจะรอแต่รัฐบาลก็บ่ได้นะคะทุกคนเหมือนกับว่า ประชาชนก็ต้องมีจิตสำนึกอย่าทิ้งขยะนะทุกคนค่ะเหมือนคนที่มาที่นี่มาเที่ยวน่ะ เห็นคนหนึ่งทิ้งก็ทิ้งตามบ่ซั้นมันบ่สามารถสะสมขยะหน้าหาดได้เยอะขนาดนั้นทุกคนจูไม่เคยเห็นหน้าหาดที่ไหนที่แบบมีขยะเยอะขนาดนี้มาก่อนแล้วมันจะลงทะเลนะทุกคน มันสิลงทะเลแบบ แล้วทุกคนเข้าใจไหมว่าเราเคยเห็นบ่ค่ะที่มันมีภาพมีข่าวว่าเต่าหรือว่าปลามันก็ไปกินพวกพลาสติกแล้วมันตายน่ะทุกคนค่ะคือแบบ มันบ่ควรสิเป็นแบบนี้น่ะทุกคนขา ทุกคนคะเดี๋ยวสิว่าจุว่าประเทศเขาแล้วประเทศไทยบ่มีขยะติอีกล่ะเนาะประเทศไทยเราก็มีขยะทุกคนแต่ว่าอันบ้านเราน่ะ
In 300 meters, turn right.
หน้าหาดหน้าหยังขยะมันไม่ได้เยอะขนาดนี้ทุกคนค่ะแล้วก็จุเห็นนักท่องเที่ยวไทยเยอะแยะเลยทุกคนคนไทยเราเองน่ะเวลาไปเดินเล่นหน้าหาดมันจะมีคนเดินเก็บขยะอะไรอย่างงี้อยู่คือขยะบ้านเรามันไม่ได้สะสมเยอะนะทุกคนอย่างมากมันก็คือเหมือนกับว่าเวลาฝนตกน้ำมันท่วมมันระบาย น้ำบ่ทันแล้วถังขยะมันปลิวไปกับน้ำมันก็อาจจะเป็นไปได้ที่ขยะมันจะมีโอกาสลงทะเลอันนี้คือหมายถึงแถวบ้านเรานะทุกคนแต่จูเชื่อว่าคนบ้านเราน่ะทุกคนจะบ่ทิ้งขยะริมทะเลหรอก
Turn right.
จริงๆเพราะจูอยู่หัวหิน น้อยนักน้อยหนาจูจะเจอขยะอยู่ตามชายหาดทุกคนแบบไม่ค่อยมีมีอยู่หันเปอร์เซ็นต์น้อยมากแบบไม่ได้เยอะแบบนี้นะทุกคนแล้วก็การมาเห็นแบบนี้นะทุกคนค่ะ มันทำให้จุเนี่ยรู้สึกเลยทุกคนว่าเขาเอิ้นว่าหยังฮึ อยากให้คันอยากให้ประเทศเราเป็นจั่งใดน่ะทุกคนบอกง่ายๆเด้อถ้าเราอยากให้ประเทศเราเป็นจั่งใดให้เราเริ่มที่ตัวเรา
In 500 meters,
ก่อนจูรู้สึกอย่างงั้นตอนนี้จูรู้แล้วว่าจริงๆแล้วน่ะดีกว่าเราไปรอ
turn left.
รัฐบาลไปรอการเมืองเราเริ่มที่ตัวเราน่ะค่ะทุกคนค่ะประเทศที่เขาพัฒนาเขาไม่ได้รอ
Turn left.
รัฐบาลเขาทุกคนทุกคนเขาจะมีจิตสำนึกในตัวเขาเองอันนี้คือว่าต้องยอมรับว่าเขาเป็นจั่งซั้นกันอีหลีทุกคนหมายถึงประเทศที่เขาพัฒนาแล้วนะ คนเขาจะซีเรียสเขาจะแบบว่า อันใดดีอันใดบ่ดีเขาสิรู้ตัว
In 400 meters, at the roundabout, take the second exit.
เขาเขาจะทำหรือเขา จะไม่ทำ คือทุกคนเขาจะรู้กันเองของเขาเองแบบนั้นเลยนะทุกคนเขาจะรับผิดชอบในส่วนของตัวเขาในส่วนของสังคมเขาเองแบบนี้นะทุกคนค่ะคือแบบ มันดีมากๆเลยค่ะอันนี้คือสิ่งที่จูได้เรียนรู้กับคนที่นี่นะคะ ทุกคนค่ะแอลเบเนียเป็นประเทศที่รถติดนะคะทุกคนจูจำได้ว่าตอนจูมากับพี่โจรถก็ติดทุกคนตอนกลับรถก็ติดอีกทุกคนค่ะโอ้ยตายเอ้าแบบใดนี่แซงกันมาแนวนี่ <laughs> ไม่ต่อคิวนะคะ
It's blue and there's nothing I can do.
เพลงพี่ โจ
Dun, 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 dun.
<laughs> ตอนนี้เรากำลังจะข้ามชายแดนแอลบาเนียแล้วนะคะ เราจะเข้าเขตมอนเตเนโกรแล้วค่ะจำได้ไหมคะที่ตอนจุมามันจะมี กลุ่ม ยิปซีเยอะๆอะค่ะทุกคนค่ะ ตรงนั้นแหละ เมื่อกี้เขาทักพี่โจ <laughs> น่าจะเป็นคนสวิตเซอร์แลนด์ จริงๆมันคือสะพานนี้นะ วันนั้นที่เรามาแล้วเราเจอกลุ่มยิปซีอะทุกคนแต่วันนี้เราไม่เจอทุกคนค่ะ ไม่มีใครเลยค่ะ
They're not here.
เออเขาไปไหนกันอะวันเนี้ย Honey, the most gypsy from which country คะ
Yeah, in Romania,
โรมาเนีย
yeah, also Serbia, Bulgaria.
also เซอร์เบีย บูลแกเรีย ส่วนใหญ่เขาจะมาจากสามประเทศนี้ เป็นหนึ่งในนั้นเป็นประเทศบ้านพี่โจนะคะทุกคน But
We are also gypsies.
you are so gypsy นะคะ นี่
Yeah, you see,
โอ้ย I have boyfriend gypsy
from Bosnia too, normal people.
คือพี่โจว่าแค่มาขอเงินคนน่ะนางไม่สนับสนุนนางบอกต้องไปหางานทำนางบอกว่าฉันบ่ support ประซันนั่นคือเอาเด็กหน่อยเอาลูกมาขอจังสินางบ่ค่อยโอเค ทุกคนค่ะแต่ว่าในแอลบาเนียนะทุกคนมันก็ไม่ใช่ว่าทุกที่มันจะมีขยะเยอะนะทุกคนบางชุมชนเขาก็เก็บขยะอย่างเมื่อกี้นะเห็นไหมคะเขาก็ทิ้งขยะลงถังก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะแต่ว่าส่วนใหญ่นะทุกคนมันจะไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่นะคะ ทุกคน ทุกคนยิปซีเขามาอยู่ตรงนี้นะทุกคน ตรงที่เรารอตมออกนอกพื้นที่นะทุกคนค่ะ
Bus, if you have a bus front of you, you fucked up.
ทุกคนค่ะ ตอนนี้จะออกมาจากเขตตมแอลบาเนียแล้วนะคะ เราเข้าเขตมอนเตเนโกรจูรู้สึกว่าเขาอยู่ด้วยกัน honey. I think this immigration Montenegro and Albania, they stay together, right?
Yeah, we have one more now, they're coming.
Really? อ๋อ พี่โจบอ กว่า
Now you will get stamp from Montenegro.
พี่โจบอกว่าเดี๋ยวจูจะต้องไปเจอตมมอนเตเนโกรแต่จูจำได้ครั้งที่แล้วนะทุกคนเหมือนเราไม่เจอเขาอยู่ด้วยกันพี่โจเราลืมซื่อๆอีหลีที่จูเอาในคลิปนั่น เมื่อกี้เหมือนกันจูรู้สึกว่า มีอยู่สองคนเรียงกันเหมือนเดิมเลยทุกคนมันจะเป็นสองช่องนะ ปกตินะมันจะมีแค่ช่องเดียวคนเดียว บ่มีอีกหรอกจูว่า ทุกคนเมื่อกี้นะยิปซีโวยวายแบบขอเงินใครก็ไม่ได้นะทุกคนแต่จูไม่ได้ถ่ายวิดีโอเนาะตอนแต่เขาก็กลุ่มคนเดิมๆแหละทุกคนจูบ่เข้าใจเลยว่าเป็นอย่างเขาคือมาอยู่ตรงเขต แบบชายแดนอย่างนี้ได้ทำไมตำรวจไม่ทำอะไรสักอย่างกับเขานะทุกคนค่ะจูงงมากเลยแบบเขาก่อกวนน่ะ แบบเขาโวยวายนะทุกคนเหมือนกับว่าไม่มีใครให้เงินเขาแล้วเขาก็เคาะเคาะเคาะกระจกแรงๆแบบ ไม่ดีน่ะ แบบนี้นะทุกคนค่ะแบบ เอาจริง ๆ นะ จะบอกว่าเข้าใจเขาอยู่กับว่าเข้าใจหรอก เพราะว่าเขาไม่ได้พิการไม่ได้อะไรเลยทุกคน เขาสามารถทำงานหาเงินได้อย่างที่พี่โจบอกแหละ เขามีสองแขนสองขาคือพวกที่เฮาเขาเป็นคนปกตินะทุกคนแต่เขาไม่ทำงาน ทุกคนเรามาจอดรถกันที่มินิมาร์ทร้านเดิมเลยค่ะนี่ ที่พี่โจเคยจอดที่แล้วเราก็กินไอศครีมตอนนั้น วันนี้จูกินไอศครีมชีสเค้กนะคะ อือหื
Good.
อ
Can I try?
อร่อยทุกคน
Can I try?
<laughs> มาส่งมาทันนี้ กินตั้งเยอะ You like?
Mm.
อืม อร่อยทุกคนจะบอกแล้วไอศครีมที่นี่อร่อย ถ้าไม่ซื้อที่นี่ที่อื่นไม่มีขายทุกคนยี่ห้อนี่นะแบบเนี้ย มันจะกินได้แค่โซนนี้นะทุกคน
Mm.
อร่อยอ่ะ พี่โจแล้วบ่ให้จุเฮ็ดเสียง ชุบชุบ แล้วว่าเป็นผู้หญิงอย่าทำแล้วว่า แกล้งแล้ว
Mm.
Why you not yak yak me?
<clears throat> Mm-hmm. You have pepper?
<laughs> อื
Mm.
ม อร่อย อุ้ยทุกคนพระอาทิตย์กำลังจะตกดินค่ะ ทุกคนคะอุ้ย นี่พอเข้าเขตมอนเตเนโกรก็เริ่มเห็นหลุมศพแล้วทุกคนจูจะบอกว่าตรงนี้มีบ้านคนอยู่ด้วยทุกคนทั้งที่มันดูแบบ มันดูไม่มีอะไรอะค่ะ ทุกคนค่ะแต่ว่า บ้านคนแล้วบ้านหลังใหญ่ๆทั้งนั้นเลยอะค่ะ ทุกคนเป็นบ้านแล้วก็เป็นสวน big garden นะคะ big house อ๋อรถ เขาขอแซงโจไป นี่ดูสิมีคนมาอยู่แถวแถวนี้มีบ้านคนน่ะทุกคนค่ะ เขามาทำอะไร สวยมาก เป็นภูเขา ตอนนี้เวลา1 ทุ่มประมาณ1 ทุ่มแล้วนะคะทุกคน
A lot of people live before here. You see so many graves here. Maybe I lived before here a lot.
ทุกคนคะพี่โจเล่าให้ฟังว่าบริเวณพื้นที่ตรงนี้นะคะ เมื่อก่อนน่าจะมีคนอาศัยอยู่เยอะนะคะ ทุกคนคะน่าจะประมาณเป็นร้อยๆกว่าปีที่แล้วที่ผ่านมาค่ะทุกคนเพราะว่าดูจากหลุมฝังศพหลายๆหลุมที่เราขับรถผ่านมานะทุกคนคะมันเป็นหลุมฝังศพเก่าๆทุกคนเหมือนกับแบบ
พี่โจบอกว่าตรงนี้น่ะพี่โจเห็นหลุมศพเยอะมากหลุมฝังศพทุกคน
นานมาแล้วน่ะแล้วแบบไม่ได้รับการดูแลคือมันเริ่มพังเริ่มอะไรไปแล้วคือมันไม่ใช่หลุมฝังศพใหม่นะทุกคนเหมือนกับว่าบริเวณเนี้ย
ภาษาบ้านพี่โจเขาเรียก grave นะคะทุกคนค่ะ แสดงว่ามันเคยเป็นบ้านคนมันเคยเป็นเมืองมาก่อนเมื่อก่อนอาจจะแบบว่า
เคยเป็นชุมชนขนาดใหญ่แล้วมีการย้ายถิ่นฐานออกไปจนทุกวันนี้มันกลายเป็นแค่ป่าหรือว่าเป็นเนี่ยค่ะเป็นพื้นที่อย่างที่เราเห็นอยู่
เคยมีคนอยู่ที่นี่เยอะเพราะว่าแปลว่าหลุมฝังศพน่ะเก่าๆจริงๆทุกคนเมือง
สวยเนาะบรรยากาศเหมือนต่างจังหวัดบ้านเราเลยทุกคน แต่หลุมฝังศพนะมันดูเก่ามากมันดูแบบหลายเป็นแบบร้อยๆปีอย่างนี้นะทุกคนเขาหนาจะย้ายกันออกไปนะ
Yeah.
Crazy amazing honey.
ว้าว ขณะนี้เวลา3 ทุ่มแล้วนะคะทุกคนขับรถไปเรื่อยๆ เหนื่อยตรงไหนค่อยจอดนอนเนาะทุกคนเนาะไปให้มันไกลโครเอเชียให้มากที่สุดค่ะทุกคน โจเขารีบกลับไปโครเอเชียนะเพราะว่าพรุ่งนี้น่ะเพื่อนเขาหลายคนจะบินมาโครเอเชียเราต้องไปรอรับหมู่ทุกคน ว้าว ทุกคนคนเยอะมากตรงนี้นะมันเป็นเหมือน bus station เนาะนี่เขามารอรถบัสรอไปไหนอะรอแล้วไปไหน ตรงนี้น่าจะเป็นศูนย์กลางเมืองนะทุกคน คนดูพลุกพล่านวุ่นวายมากตรงนี้นะ เรายังอยู่มอนเตเนโกรนะคะทุกคน อยู่เมืองที่มันเป็นเมืองทะเลนั่นแหละทุกคน เมืองที่ตอนเฮามาจอดรถนอนนั่นแหละ เมืองเดียวกัน มันใหญ่มันยาวถึงกันนะทุกคนค่ะ เอ้ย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  honey you see ทุกคนเห็นไหมเมื่อกี้น่ะ ระวังเด้อจ้าข้ามถนน เห็นบอกมันสิมีคนที่เบรกให้กับคนไม่เบรกน่ะโอ้ทุกคน คนเยอะมาก Where we are now, honey? Oh, why so much people there?
Yeah, it's crazy party here. Falang sitting, smoking and
แก๊งสเตอร์ผู้บ่าวไปปาร์ตี้ อัดกันห้าคน
ฝรั่งเขาจะไม่แซวสาวเด้อทุกคน ประเทศที่จูไปมาจูบ่เคยเห็นไผแซวผู้หญิงเลยค่ะทุกคน เขาจะแค่ประมาณอย่างเงี้ยทุกคน ผู้หญิงเดินผ่านหนุ่มๆหนุ่มๆเจอผู้หญิงเขาก็จะเป็น feel แบบเมื่อกี้อะค่ะ เขาจะนิ่งๆกันแค่นั้นเอง
4 ทุ่ม 7 นาทีทุกคนค่ะ พี่โจจุดจอดรถพัก relax นิดนึงโดยการล้างรถไปด้วยทุกคนค่ะ คราบอะไรมันหลุดออกมานะ พวกคราบขี้ฝุ่นขี้หยังนะเดี๋ยวเราจะมาจอดรถนอนกันตรงนี้นะคะทุกคน นี่อันนี้ก็ถนนค่ะทุกคนแบบไม่ไหวแล้วนะคะทุกคนเพราะว่าเราขับรถมาเหนื่อย จุกกับง่วงนอนคือกันพี่โจกับเมื่อยคือกัน จอดรถนอนตรงนี้แหละ ตื่นพรุ่งนี้เช้าเราค่อยไปต่อนะคะ